มาดามพาทุกคนมาเที่ยวสวนซากุระนะคะ วันนี้ดอกซากุระของเกาหลีก็บานเต็มเลยค่ะ วันที่มาดามมาเนี่ยคือวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบเจ็ด องศานะคะ ไม่หนาวค่ะกำลังดีเลยค่ะ แต่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวมานะคะ ดอกซากุระเนี่ยบานเต็มเลยค่ะ โอ้โห คนมาถ่ายรูปเยอะมากนะคะ โซนนี้คือโซนเข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ มันจะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากนะคะ ของเกาหลีนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่เมืองซุนชอน เมืองซุนชอนเนี่ยก็คือว่าอยู่ทางภาคใต้ของเกาหลีนะ ส่วนใครจะมาถ่ายรูปกับซากุระเนี่ยต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีแค่ประมาณ สองสาม อาทิตย์เท่านั้น ถ้าฝนมาลมมานี่มันไปแล้วนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าใครจะมาพฤษภาเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วนะ แต่ถ้าเมษาเนี่ยยังมีอยู่นะคะ ทุกคน พอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้ค่ะ สวยงามมากนะคะ ถือว่านะคะเป็นอะไรที่มองแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมองมุมไหนก็สวยค่ะ ใครที่อยู่ใกล้เมืองนี้ก็รีบมานะหลายจุดของเกาหลีนะคะ ก็ดอกซากุระเริ่มบานกันแล้วนะคะ ดังนั้นรีบไปหาถ่ายรูปกันนะ ใครที่อยู่ที่ประเทศไทยถ้าจะมาก็ต้องลง เค อี ที เอ ให้ผ่านก่อนนะคะ ถ้าลงไม่ผ่านบินไม่ได้นะ ส่วนตั๋วเครื่องบินนะยังไม่ต้องซื้อนะคะ จองโรงแรมก็ยังไม่ต้องจอง ไปลงให้ผ่านก่อนนะคะ ค่อยซื้อค่อยจอง ส่วนใครลงไม่เป็นนะคะ มาดามรับรอง เค อี ที เอ แถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยว ใครสนใจจิ้มมาที่แอปเขียวหรือแอปฟ้าของมาดามได้เลยค่ะ ส่วนใครอยู่เกาหลีนะคะ อยากกลับไทยก็ต้องรายงานตัวกลับก่อนนะ ใครทำไม่เป็นมาดามรับรายงานตัวออนไลน์